ผู้ใหญ่แบงค์ได้บอลนะครับพี่ต่าย นะครับพี่เอกได้บอลนะครับแพทณัฐกรนะครับ นี่เทพศิรินนะครับปีนี้ไม่ได้เข้าชิงนะครับฟุตบอลเจ็ดสีนะ
สวย
ผู้ใหญ่แบงค์ได้บอลผู้ใหญ่แบงค์โอ้โห ไม่ยิงนะครับ นะครับให้สาธิตพิเศษจับบอลไม่อยู่สาธิตพิเศษยิงโอ้โห
สวยสวยแล้วสวยแล้ว
นี่ก็ พระเครื่องอ่างทองนะครับแต่ว่าบ้านอยู่พิเศษเขา ชื่อเฟซว่าสาธิตพิเศษนะครับคนนี้แหละครับตัวจริงนะครับ
แบบซ้ายพี่ซ้ายหายพี่
ประธานเบียร์ครับประธานเบียร์ ปล่อยออกนะครับ ได้ทุ่มนะ อ๋อแจ้งผลนะครับ รัฐบาลนะครับบนออก221นะครับล่างออก38นะครับนี่ป๋าจอดให้ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับผู้ สมหวังและผิดหวัง
ไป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 
สาธิตพิเศษนะครับโอ้โหติดหลังนะครับโอ้โห
ได้ได้ได้
ไม่ออกนะครับยังไม่ออกนะครับเล่นต่อนะครับ ประธานเบียร์โยนครับ ประธานเบียร์ได้ครองบอลอยู่นะครับ เอาเปิดไปทางมุมโอ้โห เอาเข้าทางประธานเบียร์ครับ สกัดมาไม่ดียิงครับโอ้โห โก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  โอ้โหครับตูน
ไม่หายแห้งด้วยประตู
นะครับขึ้นนำไปแล้วนะครับ 1-0 นะครับประธานเบียร์ครับ
เวลาเยอะมาเวลาเยอะเวลาเยอะ
สู้ต่อและก็สู้ต่อนะครับบอลนี้ชิงไหวชิงพริบกันนะครับอยู่ที่ กองกลางนะครับและก็กองหน้านะครับใครจะคมกว่ากันนะ จานแอปครับจานแอปได้บอลสาธิตพิเศษ ไม่ทันนะครับไม่ผ่านนะครับ ตูนนะครับประตูนะครับ ลอยกระทงหนักเมื่อคืนครับ ตาจะยังสู้แสงไม่ได้นะครับ
ไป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 พี่
ครับอาจารย์แอปได้บอลนะครับ อาจารย์แอป ให้แพทณัฐกร
พลิกได้พลิกได้ไปไป
แพทณัฐกรได้บอล ปั่นไปทางด้านสาธิตพิเศษได้บอลนะครับยังได้อยู่นะครับ TNA นะครับ ให้ผู้ใหญ่แบงค์ อาจารย์แอปนะครับ ประธานเบียร์สกัดออกนะครับ
ให้เสียงพี่ให้เสียงนี่ให้เสียงกันดิ
จานแอปนะครับ TNA ได้ครองบอลอยู่นะครับ โอ้ที่บุญมีสกัดออกนะครับ บอลคู่กี้สูสีทางบอลใกล้เคียงกันนะครับขึ้นอยู่กับ กองหน้านะครับว่าใครจะโคมบวกกันนะครับ โอ้แอลบอกทางบ้านไม่รู้แต่ว่าทางบอลใกล้เคียงกัน นะครับอันนี้ เซลใคร
สวย
เอาพี่เอกได้บอลผู้ใหญ่แบงค์ผู้ใหญ่แบงค์โอ้โห ครับ